ปั้นตามจุดที่ไหนเนาะปาเนาะก็ตามจุด บรรยากาศริมมูล
ปลาตัวละสองร้อย เพราะน้ำมันไหลแรงมากเลย
อธิษฐานหน่อยว่า
ได้ตัวพอเอง คือโอ้ยสัน
ตาระวังตก
ตัวใหญ่โซดน้ำมัน
แน่ อยู่รอดปลอดภัย
อีโลนออกมาเต้นแหงบอยกระหม่อมตรงนี้
อยู่รอดปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัย
คุณเจ้าบ้านเลยคือบน
ปล่อยชีวิตปล่อยอะไรแล้วก็ให้เรา ชีวิตของเรา
เงินแต่โชคเงินแต่เลียบ
อวยพร
เออ นี่นี่นั่นเลยป่ะ
ใหญ่มาก
ที่กองไว้เยอะๆนะ
ปล่อยมาเนี่ย
เขาเอาไว้ใส่ขอบนี่แหละ
นาตราเด้แต่ก่อน
รักษาชีวิตคุ้มครองเนาะ
เออ
มีความสุขอยู่รอดปลอดภัยนะ อย่าจองเวรจองกรรมเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่มีเวรมีกรรมขอให้อโหสิกรรมให้พวกเราในชาตินี้ไม่ว่าจะเจ้ากรรมนายเวรที่ไหน ชาติปางไหนอดีตปัจจุบันเที่ย
ยกต่อไปติดเป็นโกนเป็นเจ้า
บอกไม่แพ้ลูกโม
ไหนจะ
เนยมันชอบ
แล้วมันมันไม่มีอะไรดัก
โอ้ยก็ตอนงานเลยเมื่อกี้เนาะ
มันก็ไปตามน้ำ ก็ถึงว่า
ไปเรื่อยๆ